สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv วันนี้เราก็จะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกัน อยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ นะครับ ผมให้หัวข้อว่าใหญ่แค่ไหนก็ถูกทำลายได้ กับผมบรรพต เมฆสถาพรกุลครับ
เยเรมีย์บทที่ห้าสิบ ข้อที่หนึ่งถึงสิบ
พระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับบาบิโลน เกี่ยวกับแผ่นดินของชาวเคลเดีย โดยเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่า จงประกาศและป่าวร้องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ จงตั้งธงขึ้นและป่าวร้อง อย่าปิดบังไว้เลย จงกล่าวว่า บาบิโลนถูกยึดแล้ว พระเบลต้องอับอาย พระเมโรดักก็ครั่นคราม รูปเคารพทั้งหลายของเมืองนั้นก็ถูกทำให้อับอาย และรูปปั้นทั้งหลายก็ครั่นคราม เพราะประชาชาติหนึ่งจากทิศเหนือได้มาต่อสู้เมืองนั้น ทำให้แผ่นดินของเธอเป็นที่ร้างเปล่า และไม่มีใครอาศัยในนั้น ทั้งมนุษย์และสัตว์จะหนีไปหมด พระยาเวห์ตรัสว่า ในวันเหล่านั้นและในเวลานั้น ประชาชนอิสราเอลและประชาชนยูดาห์จะมารวมกัน และเขาทั้งหลายจะเดินร้องไห้มาแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของเขา พวกเขาจะถามหาทางไปซิโยน โดยหันหน้าตรงไปเมืองนั้น กล่าวว่า มาเถิด ให้เรามาผูกพันกับพระยาเวห์ โดยทำพันธสัญญานิรันดร์ซึ่งจะไม่ลืมเลย ประชากรของเราเป็นแกะหลง บรรดาผู้เลี้ยงของพวกเขาได้พาเขาหลงไป หันเขาทั้งหลายไปเสียบนภูเขา เขาได้เดินจากภูเขาไปหาเนินเขา เขาลืมคอกของเขาเสียแล้ว บรรดาผู้ที่พบเขาก็กินเขา และศัตรูของเขาได้กล่าวว่า เราไม่มีความผิด เพราะพวกเขาได้ทำบาปต่อพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นที่อยู่อันแท้จริงของเขา คือพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นความหวังของบรรพบุรุษของเขา จงหนีจากบาบิโลน จงออกไปจากแผ่นดินเคลเดีย และเป็นเหมือนแพะผู้นำหน้าฝูง เพราะนี่แน่เราจะเร้าและนำบรรดาประชาชาติใหญ่หมู่หนึ่ง จากประเทศเหนือมาต่อสู้บาบิโลน และเขาทั้งหลายจะเรียงรายกันมาต่อสู้กับเธอ จากที่นั่นเธอจะถูกยึด ลูกธนูของพวกเขาเหมือนของนักรบที่มีฝีมือ ผู้ไม่เคยกลับมือเปล่า พระยาเวห์ตรัสว่า เคลเดียจะถูกปล้น บรรดาผู้ที่ปล้นเขาจะอิ่มหนำ
พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึง การพิพากษาบาบิโลน ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์นะครับเราพบว่าอาณาจักรบาบิโลนเนี่ย เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก เป็นอาณาจักรที่สามารถขยายอาณาเขต ไปทั่วโลกในเวลานั้น แล้วเขาก็มีความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นอาณาจักรที่ สามารถเอาชนะทุกประเทศในโลกนี้ได้ เขาจึงเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เขาจึงเต็มไปด้วยความยึดมั่นในกำลัง กองทัพของตัวเอง แต่เดียวกันเนี่ยพระเจ้าก็ทรงใช้นะครับให้อาณาจักรบาบิโลนเนี่ยเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ในการที่จะมาตีสอนอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า เราจะพบได้ครับนะครับว่า อิสราเอลเนี่ย โดยอาณาจักร ตอนล่างเนี่ยก็คืออาณาจักรยูดาห์เนี่ยก็ถูกยึดครอง โดยบาบิโลน ในปี ห้าร้อยแปดสิบหก ก่อนคริสตศักราช แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นเนี่ยบาบิโลนได้สามารถ ที่จะ ยึดครองประเทศต่างๆมาแล้วและในที่สุดเขาก็อยากที่จะ มายึดครอง อิสราเอลและในที่สุดอิสราเอลก็ถูกทำลายในปี ห้าร้อยแปดสิบหก ก่อนคริสตศักราช กรุงเยรูซาเล็มก็แตกแล้ววิหารที่กษัตริย์โซโลมอนสร้างไว้อย่างอลังการเนี่ยก็ถูกทำลายเช่นเดียวกัน งั้นพระเจ้าเนี่ยทรงใช้บาบิโลนเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการที่จะตีสอน ประชากรของพระองค์ แต่เดียวกัน ถามว่าบาบิโลน จะถูกลงโทษไหม คำตอบก็คือว่าบาบิโลนก็จะถูกลงโทษเนื่องจากบาปของตัวเองเช่นเดียวกัน เมื่อพระเจ้าได้ทรงใช้บาบิโลนให้มาตีสอนอิสราเอลแล้ว พระองค์ก็จะมาจัดการกับ บาบิโลน ที่จะถูกลงโทษเพราะบาปของตัวเอง เรามาดูว่าเหตุผลใดเนี่ยที่บาบิโลนถูกลงโทษจากพระเจ้า เราก็พบว่าในเมืองบาบิโลนเนี่ยเต็มไปด้วยการกราบไหว้รูปเคารพต่างๆมากมาย เต็มไปด้วยรูปปั้นของพระต่างๆแล้วเราพบว่าสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยมากที่สุดก็คือการที่มนุษย์ ได้ไหว้รูปเคารพ เพราะว่ารูปเคารพเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่พระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์เดียวที่สมควรที่เราจะ นมัสการ แต่พระองค์เดียวแต่เมื่อใดก็ตามมนุษย์ ปฏิเสธพระเจ้า มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้ามนุษย์สร้างพระเจ้าของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ไปกราบไหว้เป็นรูปเคารพ พระเจ้าจึงไม่พอพระทัยอย่างยิ่ง เราพบว่าบาบิโลนเนี่ย ก็เต็มไปด้วยการไหว้รูปเคารพ และยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าเราดูในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบแปด บาบิโลนก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วทั้งปวง เราพูดถึงว่าวิบัติแก่เมืองบาบิโลน บาบิโลนล่มสลายแล้วเนี่ย เมื่อเราอ่านในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบแปดเราพบว่าเต็มไปด้วยการล่วงประเวณี ความผิดบาปต่างๆ การไหว้รูปเคารพ นั้นการล่วงประเวณีเนี่ยมันมีความหมายทั้ง การล่วงประเวณีทางกาย และมีความหมายทั้งการล่วงประเวณีฝ่ายวิญญาณ ก็คือการกราบไหว้รูปเคารพ การมีจิตใจเป็นอื่นนอกเหนือจากพระเจ้า ด้วยเหตุนี้บาบิโลนจึงเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องการไหว้รูปเคารพ ความชั่วเรื่องการล่วงประเวณีนะครับ แล้วเราพบว่า อาณาจักรบาบิโลนสุดท้ายก็ถูกอาณาจักร มีเดียและเปอร์เซีย เป็นการร่วมมือกันฮะ มีเดียและเปอร์เซียร่วมมือกัน ทำลายบาบิโลน อย่างราบคาบในปี ห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตศักราช นี่คือการลงโทษที่พระเจ้าได้ทรงใช้อาณาจักรเปอร์เซียเนี่ยมาจัดการกับบาบิโลน หลังจากที่บาบิโลนเนี่ย ได้ถูกพระเจ้าใช้เป็นเครื่องมือ ในการที่จะตีสอน คนของพระเจ้า เราพบว่าพวกอิสราเอลเนี่ยจะต้องไปเป็นเชลย อยู่ที่บาบิโลนนะครับ เขาถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนในปี ห้าร้อยแปดสิบหก ก่อนคริสตศักราช แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ สุดท้ายพวกอิสราเอลก็ได้กลับมายังดินแดนแห่งพันธสัญญา และสามารถที่จะสร้างวิหารหลังที่สองสำเร็จในปี ห้าร้อยสิบหก ก่อนคริสตศักราช ก็เป็นเวลา เจ็ดสิบ ปีนะครับ รวมความที่เขาไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ที่บอกว่าใหญ่แค่ไหนก็ถูกทำลายได้ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือที่ชั่วร้าย เพื่อตีสอนคนของพระเจ้า แล้วจึงจัดการกับความชั่วร้ายนั้นอย่างสิ้นเชิง ด้วยพระองค์เอง งั้นเราเห็นว่าบางคนเนี่ยจะสงสัยว่า ทำไมพระเจ้าไปใช้เครื่องมือนี้ เครื่องมือนี้มันเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เครื่องมือนี้ไม่สมควรที่จะถูกนำมาใช้ พระเจ้าควรจะใช้เครื่องมือที่บริสุทธิ์สะอาด แต่เนื่องจากความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าสามารถใช้บาบิโลนในเวลานั้น ซึ่งมีแสนยานุภาพ มี มีกองทัพที่เกรียงไกรเนี่ย เป็นเครื่องมือของพระองค์ได้ พระองค์ไม่ได้เป็นต้นเหตุของความชั่วร้ายนะครับ แต่พระเจ้าสามารถใช้เครื่องมือที่ดูเหมือนชั่วร้ายเนี่ย เพื่อให้งานของพระเจ้านี้สำเร็จ เพื่อตีสอนคนของพระเจ้า นั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่า มนุษย์หรืออาณาจักรใดก็ตามเนี่ยที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่ถ้าไม่ยอมกลับใจใหม่ก็จะต้องถูกทำลาย เช่นเดียวกันนะครับ เราเองซึ่งเป็นคนของพระเจ้า เราก็เรียนรู้ที่จะเชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้า เพราะการเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าทำให้เราเนี่ย ที่จะเดินอยู่ในทางพระเจ้า เราจะไม่กราบไหว้เคารพ เราไม่ทำผิดทำบาป แต่เราจะไวต่อการ เตือนของพระเจ้า เพื่อจะสารภาพบาปและกลับใจใหม่นะครับ นี่คือบทเรียนที่เราจะเรียนรู้ร่วมกัน สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้เราได้ร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่พระองค์ได้ทรงสอนเราผ่านบาบิโลน ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเพียงใด ก็ถูกทำลาย เพราะว่าพระองค์ไม่ประสงค์ให้คนหนึ่งคนใดได้อวดความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แต่ประสงค์ให้ทุกคนนั้นได้ยำเกรงพระองค์ถ่อมใจลงและทิ้งจากความชั่วความบาปทั้งมวล เพื่อที่จะกลับใจ เชื่อวางใจในพระองค์พระเยซูคริสต์จึงอธิษฐานเพื่อทุกๆคน ที่จะเชื่อฟังยำเกรงพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรายการ Living Life ขอให้เราได้มีโอกาสได้กดไลค์กดแชร์รายการ cgntv และสำหรับทุกท่านที่มีคำถามหรือมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของท่านมาด้านล่างของรายการนะครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกคนครับ